วันนี้เราจะเรียนเรื่อง คำควบกล้ำไหนใครเคยได้ยินบ้าง ใครเคยได้ยินคำควบกล้ำบ้าง โอเค เอามือลงได้ยินก็แสดงว่าเคยผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน คำควบกล้ำแท้ นะคะลูกคำควบกล้ำอะค่ะมันจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ จะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันก็คือเป็นคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองซึ่งวันนี้อันดับแรกเลยเราไปทำความรู้จักกันกับคำควบกล้ำกันไปพร้อมกันเลย อ่ะเด็กๆมองเห็นไหมคะลูก มองเห็นไหมคะลูก เห็นนะคะ อ่า โอเควันนี้คำควบกล้ำของนักเรียนนะคะดูนะคะคำควบกล้ำมันจะมีลักษณะยังไงอันนี้คือเป็นใบความรู้ที่คุณครูอ่าเขาแนบไว้ให้นะคะเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าคำควบกล้ำมันคืออะไรเราไปดูกันว่ามันคืออะไรนะคะเดี๋ยวครูจะพาดูนะคะลูกไปดูไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะคำควบกล้ำจะมีอยู่สองลักษณะก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนอย่างแรกก่อนเลยก็คือคำควบแท้นั่นเองนะคะ คำควบแท้ไปดูซิว่าคำควบกล้ำแท้เนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรนะคะอ่ะไปดูกัน บอกคำควบกล้ำแท้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะเห็นตัวหนังสือของคุณครูนะใครจะอ่านดูตามด้วยก็ได้คำควบกล้ำแท้คือเขาบอกว่าเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวแสดงว่าพยัญชนะที่เราจะเขียนน่ะมันต้องมีอยู่สองตัวเป็นพยัญชนะต้นสองตัวออกเสียง หรือออกเสียงอ่ะก็คือ ออกเสียงพร้อมกันอ่ะสองตัวเนี้ยออกเสียงพร้อมกันในสระเดียวกัน เออพยัญชนะต้นสองตัวเนี้ยก็คือสมมติว่าพยัญชนะต้นตัวแรกเป็นกอไก่ตัวที่สองเป็นวอแหวน แล้วก็อ่าข้างหลังเป็นสระอา กอไก่กับวอแหวนคืออ่านควบกันก็คืออ่านพร้อมกันควบก็คืออ่านพร้อมกันในสระเดียวกันนั่นเองเขาเรียกว่าคำควบแท้เราไปดูซิว่าลักษณะการอ่านคำควบแท้เนี่ยมันเป็นยังไงและเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนมันเป็นคำควบกล้ำแท้อ่ะพยัญชนะที่จะเป็นคำควบกล้ำแท้ก็คือ พยัญชนะต้นจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่เช่นอ่าพยัญชนะต้นเนี่ยจะจะเป็นไม่ได้ครบทุกตัวของสี่สิบสี่ตัวอักษรของเรานะคะลูกจะมีแค่สิบกว่าตัวเท่านั้นที่เป็นพยัญชนะตัวแรกและพยัญชนะต้นตัวที่สอง เป็นได้แค่สามตัวเท่านั้นก็คือตัวรอเรือลอลิงวอแหวน ถ้าเราเจอพยัญชนะตัวที่สองเป็นตัวรอเรือลอลิงวอแหวนแสดงว่าเป็นคำควบกล้ำแท้ นะคะเช่นพยัญชนะต้นตัวแรกเป็นตัว กอไก่เป็นตัวคอควายเป็นตัวขอไข่ เป็นตัวอะไรอีกเป็นตัวปอปลาเป็นตัวพอพานตัวที่สองที่ตามมาที่ที่จะเป็นคำควบกล้ำแท้ก็คือจะต้องเป็นตัวรอเรือหรือลอลิงหรือวอแหวนเลือกมาสักตัวว่าเราจะเขียนคำไหนนะคะถ้า เมื่อสมมติว่าเมื่อขออ่าคอควายเป็นพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งรอเรือเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองอ่ะเฮ้ยมันเข้าข่ายเป็นคำควบกล้ำนี่นาแสดงว่าตัวต่อไปก็ต้องเป็นเป็นสระใช่ไหมแล้วเวลาอ่านก็จะต้องอ่านควบกันอ่านควบกันก็คือพยัญชนะต้นสองตัวอ่านออกเสียงในสระเดียวกันคืออ่านออกเสียงไปพร้อมกันนะคะเราไปดูวิธีการอ่านกัน ให้เราเห็นภาพนะคะเวลาอ่านสะกดคำที่คุณครูบอกเห็นไหมเขาบอกว่าอ่าจะมีวิธีการสะกดคำสองวิธี คือ หนึ่งเพื่ออ่าน เราไปดูเพื่ออ่านก่อนเลยว่าอ่านคือยังไงมันจะมีที่เขาบอกว่าวิธีเอออักษรควบเนี่ยก็คือจะมีวิธีการอ่านสะกดคำสองวิธีหนึ่ง การสะกดคำเพื่ออ่านแล้วก็การสะกดคำเพื่อเขียน จะมันจะจำต่างกันถ้าเพื่ออ่านก็คือแบบนี้ เห็นคำว่ากวาดไหมกอไก่วอแหวนสระอาดอเด็กกวาด ออกเสียงเรามาดูตัวหนังสือสีเขียว สีเขียวตรงนี้คือตัวหนังสือสีเขียวตรงนี้คือเป็นคำอ่านเวลาอ่านก็คือกกวกวอ่านกอไก่กับวอแหวนพร้อมกันทุกคนอ่านออกเสียงพร้อมกันกับคุณครูฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบฟังคุณครูนะกว อ่านเด็กๆพร้อมกันหนึ่งสองสามกวกวก็คืออ่านออกเสียงเหมือนกอไก่กับวอแหวนน่ะอ่านไปพร้อมกันกว อาดอ กวาด นี่คือกวาดเห็นไหมคะลูกกอไก่เป็นพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งเด็กๆดูตัวหนังสือสีน้ำเงินกอไก่เป็นพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งตัวที่สองพยัญชนะต้นตัวที่สองคือวอแหวนแสดงว่าแล้วเขาอ่านกอไก่กับวอแหวนพร้อมกันก็คือควบกันแสดงว่าเขาเป็นคำควบกล้ำแท้ นะคะอันนี้คือวิธีการอ่าน เด็กๆอาจจะเห็นจุดใครเห็นจุดสีเขียวข้างล่างวอแหวน ทำให้รู้ว่าเป็นคำที่จะต้องอ่านควบกันนะคะเขาเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะคะลูก ต่อมาคำที่สองคำว่า ขวางมาดูวิธีการอ่านออกเสียงก็คือขวอ อ่ะออกเสียงพร้อมกันหนึ่งสองสาม ขวอ อา งอ ขวาง ขวางทางไม่ไปเห็นไหม ทุกคนเวลาดูสังเกตด้วยขอไข่พยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งวอแหวนพยัญชนะต้นตัวที่สองเข้าข่ายคำควบกล้ำไหมที่คุณครูบอกว่าพยัญชนะตัวที่สองจะต้องเป็นสามตัวนี้ก็คือรอเรือลอลิงวอแหวนรอลอวอนะคะถ้าเป็นรอเรือต้องกระดกลิ้นด้วยแต่ถ้าเป็นลอลิงไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ อ่ะต่อมาคำว่าแขวน อ่ะอ่านออกเสียงตรงหนังสือตัวหนังสือสีเขียวพร้อมกันขวอ แอ นอแขวน ต่อไปคำว่าความมาถึงคอควายแล้ว ความอ่ะอ่านตรงสีเขียวควอ มันอ่านควบกันคอควายกับวอแหวนควอ อามอความ นะคะ ต่อไปเราดูวิธีที่เขาสะกดคำอ่าที่คุณครูบอกว่าคำควบมีสองวิธีใช่ไหมสะกดคำเพื่ออ่านและอันที่สองคือสะกดคำเพื่อเขียนสมมติว่า สมมติว่าเราจะเขียนคำว่าขวางแต่เราจำไม่ได้เอ๊ะ โอ้ยฉันลืมลืมลืมว่าเขียนยังไงเอ่ยมีตัวอะไรบ้างลืมจังเลยเรามาดูเวลาที่เราจะจำเพื่อเขียนก็แค่จำแค่นี้ขอวออางอขวางใช่ไหมเราจำทีละตัวใช่ไหมอันนี้คือในลักษณะการจำเพื่อไปเขียน ขอวออางอขวางเราจำเพื่อไปเขียน คำว่าแขวนก็เหมือนกันขอวอแอนอแขวน เห็นไหมต่างกันไหม ต่างกันไหมคะลูกต่างกันนะอันนี้คือจำเพื่อนำไปเขียนแต่ดู พอพอเป็นพอเป็นคำที่เราเอ่อนี่ดูคำว่าแขวนที่เราอ่านไปเมื่อกี้ เวลาที่เป็นคำควบกล้ำเวลาอ่าน ขออ่าขออ่านขอไข่กับวอแหวนพร้อมกันขอแอนอแขนอันนี้คือจำเพื่ออ่านแต่เมื่อกี้ เป็นขอขอวอแอนอแขวนใช่ไหม ก็คือจำไปเขียนจำพยัญชนะแต่ละตัวนะคะลูก ก็จะเป็นคอวออามอความ แบบนี้นะคะ อ่ะเด็กๆมองเห็นไหมไม่คุณครูไม่รู้ว่าตัวเล็กไปหรือเปล่า อ่ะเด็กๆเห็นไหมคะมองเห็นไหมลูก ใครมองเห็นชูยกมือให้หน่อย เห็นคำไหมโอเคเอามือลงดูนะคะลูกคุณครูจะให้เราดูคำ อ่าดูคำนี้ข้อหนึ่งถึงข้อห้า กว้างอ่านพร้อมกันกว้าง ข้อสองกริ้ว กริ้วเห็นไหมพยัญชนะตัวต้นอ่าพยัญชนะต้นตัวที่สองจะต้องเป็นตัวรอเรือลอลิงวอแหวนเสมอเพราะเขาเป็นคำควบกล้ำแท้กริ้ว เวลามีอ่าอ่านรอเรือจะต้องกระดกลิ้นด้วยข้อสามคำว่าแขวน ข้อสี่อ่านว่าตรอก ข้อห้าอ่านว่าโคลง อ่ะคำที่หกอ่านว่าควัน เจ็ดอ่านว่าผลัก แปด พริก เก้ากล้วย สิบปล้น เออนะคะ อ่ะสไลด์ต่อไปมันจะเป็นคำควบไม่แท้ อ่ะคุณครูให้เด็กๆดู แค่นี้เดี๋ยวคำควบไม่แท้เราจะเรียนในคาบต่อไปฟังนะคะอ่าคำควบกล้ำแท้พยัญชนะต้น พยัญชนะต้นมีสองตัวพยัญชนะตัวที่สองเป็นตัวอะไรเสมอเป็นตัวรอเรือลอลิงวอแหวนเสมอพยัญชนะต้นตัวที่สองจะเป็นตัวรอเรือลอลิงวอแหวนเวลาอ่านออกเสียงจะต้องอ่านออกเสียงควบกันในสระเสียงเดียวกันควบกันก็คืออ่านสองตัวพร้อมกัน เข้าใจไหม เด็กๆเข้าใจกันไหมคะ ใครเข้าใจยกมือให้ดู ใครเข้าใจยกมือให้ดูไม่งั้นเราจะทำแบบฝึกหัดหรือทำข้อสอบไม่ได้ยกมือค้างไว้คุณครูขอเปิดดูคนที่เข้าใจหน่อย ใครไม่เข้าใจให้บอกเลย ใครไม่เข้าใจให้บอกคุณครูนะคะ เข้าใจไหมคะลูก อ่าโอเคเอามือลงได้ถ้ามีใครไม่เข้าใจแล้วสมมุติว่าเราไม่กล้าบอกเดี๋ยวทักคุณครูมาก็ได้นะคะลูกนี่คือลักษณะของคำควบกล้ำแท้ นะคะเราไปดูแบบฝึกหัดของเรากันเลยเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดของเด็กๆไปหน้าที่ ห้าสิบสาม เปิดแบบฝึกหัดของเด็กๆไปหน้าห้าสิบสาม เปิดแบบฝึกหัดของพวกเราไปหน้าห้าสิบสามเลย นะคะให้เวลาเปิดสิบวินาที เจอหรือยังเอ่ย เจอแล้วเตรียมแบบเอ้ยเด็กๆมีสีกันไหม หยิบสีมาคนละหนึ่งแท่ง ใครมีสีหยิบสีมาคนละหนึ่งแท่ง เดี๋ยวถ้าใครยังยังยังเตรียมสีไม่ทันให้ให้หยิบดินสอไว้ก็ได้หยิบดินสอไว้ติ๊กเพราะว่าหน้านี้เขาจะให้พวกเราเนี่ยเขาจะให้เด็กๆระบายสี เออจะใช้สีเดียวก็ได้หรือใครจะใช้หลายสีก็ได้ไม่ว่ากันเอาให้สวยๆงามเอาให้มันสวยงามที่สุดแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งระบายคุณครูให้เราเตรียมไว้อ่าคุณครูให้พวกเราเตรียมสีไว้นะคะ ฟังนะฟังกติกาดีๆนะคะอย่าเพิ่งระบายนะคะทุกคนหน้าอ่าหน้าห้าสิบสามเรามาอ่านพร้อมกันอ่านโจทย์พร้อมกันให้อ่านโจทย์พร้อมกันว่ามันจะเหมือนกับคุณครูไหมเด็กๆเหมือนกับคุณครูไหม คำพวกนี้เหมือนนะ เขาให้เราระบายสีภาพที่เป็นคำควบกล้ำแท้แล้วฝึกอ่านคำใช่ไหมเหมือนไหมคำสั่งเหมือนคุณครูไหมบอกคุณครูด้วย เหมือนนะโอเคเอามือลงขอบคุณค่ะหน้านี้นะคะลูกคุณครูดูจากหนังสือของพวกเราแล้วคุณครูก็เลยเอาคำเนี่ยมาขึ้นหน้าจออ่ะเราไปดูพร้อมกันว่ามันจะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าไปอ่านไปพร้อมกันนะคะคำแรกพลาย คำที่สอง สะ หรือสระก็ได้ คำที่สามครอบครัว ต่อไป เสริมสร้าง เปลี่ยนแปลง เสแสร้ง ขวักไขว่ ต่อไป ทรุดโทรม ขวัญขวาย ครองแครง เคว้งคว้าง ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราเป็นชื่อจังหวัดไหม ฉะเชิงเทราเป็นชื่อจังหวัดไหมคะโอเคเยี่ยมมากฉะเชิงเทรา ต้นไทร ครบครัน ไกวเปล ครบค่ะอ่าครบครบครบเหมือนคุณครูนะคะเหมือนคุณครูไหม เหมือนนะอ่ะฟังทุกคนฟังหน้าจอนี้ที่คุณครูเอามาขึ้นก็คือเป็นคำที่เหมือนพวกเรา ให้เวลาพวกเราสามนาที ระบายสีคำที่เป็นคำควบกล้ำแท้ ใครที่ไม่มั่นใจฟังอย่าเพิ่งระบายตอนนี้ใครที่ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยฉันจะระบายสีถูกหรือเปล่า ให้เอาดินสอจิ้มไว้ให้เอาดินสอทำเครื่องหมายไว้ว่าเราเลือกข้อนี้แล้วเราจะมาเฉลยพร้อมกันแล้วคุณครูจะให้เราแก้ด้วยถ้าใครไม่มั่นใจให้เอาดินสอไว้ว่าตัวเองเลือกคำนี้ อ่ะลงมือทำให้เวลาสามนาที จับเวลา ใครไม่มั่นใจให้เอาดินสอจุดไว้ว่าอ่าฉันเลือกสมมติว่าคำแรกคำว่าพลายเอ๊ะ คำว่าพลายเนี่ย เป็นคำควบกล้ำแท้หรือเปล่า ถ้ามั่นใจระบายได้แต่ถ้าใครไม่มั่นใจเอาดินสอจุดไว้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหนูไประบายแล้วมันผิดหนูจะลบหนูจะลบยาก เดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันดูซิว่าใครจะทำถูกใครจะทำผิด เวลาตอนนี้ผ่านไปสามสิบวินาทีแล้วจำดีๆนะคะว่าคำว่าคำว่า คำควบกล้ำแท้เนี่ยมันเป็นยังไงพยัญชนะตัวที่สองเป็นตัวรอเรือลอลิงวอแหวนเสมอ แล้วเวลาอ่านเขาจะอ่านพยัญชนะต้นสองตัวควบกัน อ่านไปพร้อมกัน เขาไม่อ่านแยก โอ้ยเห็นเด็กๆตั้งใจกันจังเลยชื่นใจจังเลยผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีเหลืออีกสองนาทีนะคะ อีกสองนาทีนะคะ ใครไม่มั่นใจอดิศรจุดไว้ทำเครื่องหมายไว้ว่าหนูเลือกข้อนี้ ผ่านไปแล้วสามสิบวินาที เด็กๆป สาม ตั้งใจมากเลย ตอนนี้ให้ทำนะให้ทำนะผ่านไปแล้วสองนาที เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้าย ผ่านไปแล้วสามสิบวินาที ใครเสร็จแล้วมีบ้างไหมใครเสร็จแล้ว มีคนเสร็จแล้วหรือยัง มีคนเสร็จแล้วหรือยังเอามือลงเดี๋ยวรอเพื่อน เหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้ายเดี๋ยวตอนสิบวิสุดท้ายเราจะมานับพร้อมกัน นะคะ อ่ารอเพื่อนสักครู่หนึ่งเราจะได้ไปพร้อมๆกันนะคะ มีคนอ่าเอาดินสอจิ้มไว้หรือเปล่า ข้อที่ไม่มั่นใจ มีคนเอาดินสอหนูจิ้มดินสอไว้ไหมโอเค เยี่ยมมาก รู้เรื่องเก่งมากค่ะ อ่ะ เรามานับถอยหลังพร้อมกัน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลา อ่ะ เราไปเฉลยพร้อมกันนะคะ ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองด้วยนะ เพราะว่าแสดงว่าประสบความสำเร็จแสดงว่าทุกคนเข้าใจนะคะ อ่ะ ไปดูกัน คำไหนที่เอ่อข้อไหนที่ถูก อ่ะ อ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบ ไปอ่านอย่างรวดเร็วนะ คุณครูจะอ่านอย่างรวดเร็ววันนี้ อ่านไปพร้อมกันคำแรกหนึ่งสองสามพลาย ข้อสระอ่านว่าสระก็ได้ อ่านว่าสะก็ได้นะคะข้อคำที่สองต่อไป ครอบครัว เสริมสร้าง เปลี่ยนแปลง เสแสร้ง ขวักไขว่ ทรุดโทรม ขวัญขวาย ครองแครง เคว้งคว้าง ฉะเชิงเทรา ต้นไทร ครบครัน ไกวเป อ่ะมีมีทำไมมีมีต้นไทรสองข้อเอาไม่เป็นไรแสดงว่าคุณครูเพิ่มมา คุณครู พิมพ์ผิดนั่นเอง นะคะอ่ะ ฟังดีๆนะ เราจะมาเฉลยไปพร้อมกันคำข้อไหนที่ถูก อ่าจะมีรูปหัวใจโผล่ขึ้นมา แล้วให้นักเรียนระบายตามรูปหัวใจ รูปหัวใจไปอยู่ที่คำไหน เราระบายคำนั้น โอเค ชูโอเคให้หน่อยถ้าโอเคแล้ว โอเคค่ะ เอามือลงไปพร้อมกันเลยข้อที่หนึ่ง คำที่ถูกต้องก็คือแถวแรกนะคะ แถวแรก คำว่า ทำไมยังไม่ขึ้นอ่ะ พลายนั่นเองคำว่าพลายเป็นคำควบกล้ำแท้ มีใครถูกไหมคะ ข้อแรกมีใครถูกไหม ยกมือให้ครูดูซิ เยี่ยมเก่งมาก โอเค เอามือลงได้ ต่อไป คำที่สองหัวใจจะไปขึ้นคำไหน ตั้งใจดูดีๆ หนึ่งสอง คำว่า ครอบครัว หัวใจไปอยู่คำไหน ระบาย ระบายคำนั้นนะคะ ระบายสวยๆ ไม่ใช่ระบายทึบไปหมดเลยนะคะลูก ระบายแล้วให้ตัวเองเห็นตัวระบาย ระบายดีๆ ตั้งใจระบาย เป็นรูปปลาวาฬใช่ไหมคะ ต่อไปคำที่สามคำว่า คำที่สามคำว่า เปลี่ยนแปลงข้อนี้ใครตอบถูกไหม มีคนตอบถูกไหมเอ่ย โอเค ต่อไป คำที่สี่คำว่าอะไรเราไปดูกัน หนึ่งสองสามหัวใจจะไปอยู่คำไหน หัวใจอยู่คำนี้ ควัก ควายคำว่าควักควาย นะคะ คำที่ห้าหัวใจจะไปอยู่คำที่เท่าไหร่หัวใจจะไปอยู่ตรงไหนเอ่ยคำไหนเอ่ยดูสิ ขวัญขวาย นะคะ ระบายคำที่หัวใจโผล่ขึ้นมาเลย ต่อไปคำที่หก คำว่า ครองแครงอ่า ครองแครง คำที่หกคือคำว่า ครองแครงนะคะ ต่อไปคำที่เจ็ดคือคำว่า เคว้งคว้าง เคว้งคว้างหัวใจสีม่วงเคว้งคว้างนะคะ อ่านี่คือคำที่เจ็ด ต่อไปคำที่แปดคำว่าหัวใจจะไปอยู่ตรงไหน คำว่าครบครัน ครบ ครบครัน นะคะ ต่อไปคำที่เก้าคำสุดท้ายหัวใจจะไปอยู่ตรงไหน ทายสิ เราไปดูพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม ไวเปล นั่นเองมีคนตอบถูกไหม ใครตอบถูกบ้าง โอเคเยี่ยมมากค่ะใครที่ยาอ่าระบายอยู่ระบายตามคำที่คุณครู แปะหัวใจไว้เลยส่วนคำที่ไม่ได้แปะหัวใจไว้แสดงว่าไม่ใช่คำควบกล้ำแท้ ไม่ต้องไประบายเขานะคะระบายแค่คำที่เป็นคำควบแท้ นั่นเองนะคะลูก ใครระบายเสร็จแล้วมีไหม ใครระบายเสร็จแล้วบ้าง มีอยู่เก้าคำนะคะคือมีคำว่าพลาย ครอบครัว เปลี่ยนแปลง ขวักไขว่ ขวนขวายครองแครงเคว้งคว้างครบครัน ไกวเปลนั่นเองมีอยู่เก้าคำใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นให้ครูดูหน่อยค่ะ คนที่ระบายเสร็จแล้วยกมือให้ครูดูซิลูก เอามือลงได้นะคะ มีอยู่เก้าคำเท่านั้นเองนะคะ โอเค ทีนี้ส่วนคำที่ไม่ได้ระบายสีเป็นคำควบอะไรเอ่ยรู้ไหมเป็นคำควบไม่แท้นะคะลูกเป็นคำควบไม่แท้ เด็กๆดูคำว่าเสริมสร้างเด็กๆดูคำว่าเสริมสร้างนิดนึงคำว่าเสริมสร้างพยัญชนะต้นเป็นตัวสอเสือพยางค์ที่สองเป็นตัวรอเรือเอ๊ะมันก็เหมือนคำมันก็เหมือนที่คุณครูบอกนี่ว่าพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นตัวรอเรือใช่ไหม แต่ว่าคำว่าเสริมสร้าง เขาไม่ได้อ่านควบ เขาไม่ได้อ่านสอเสือกับรอเรือพร้อมกันมันก็เลยไม่ใช่คำควบกล้ำเขาอ่านออกเสียงแค่พยัญชนะตัวแรกก็คือสอเสือเพียงตัวเดียวเขาไม่ได้อ่านรอเรือควบเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่คำควบกล้ำแท้ นะคะคำที่ไม่ได้ระบายแสดงว่าเป็นคำควบไม่แท้เข้าใจไหมคะลูกเดี๋ยวคำควบกล้ำไม่แท้เราจะมาเรียนในวันในคาบต่อไปวันนี้ก็จะเป็นคำควบกล้ำแท้นั่นเองนะคะ อ่ะ มีอ่ะมีใครยังไม่ทันบ้างมีใครทันไหมมีใครระบายครบทุกข้อแล้วยกมือให้คุณครูดู เออโอเคฟังนะสมมุติว่าใครเอามือลงขอบคุณค่ะทุกคนใครที่ระบายไม่ทันเดี๋ยวไปทำมาแล้วใครระบายเสร็จแล้วหน้านี้คุณครูจะเก็บคะแนนให้นักเรียนถ่ายรูปมาในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะลูก ถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ห้องของเราเหมือนเดิมเลยนะคะรับทราบ รับทราบนะคะ หน้าห้าสิบสามที่เราระบายคำควบกล้ำให้นักเรียนถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มภาษาไทยของแต่ละห้องเข้าใจไหมคะลูกวันนี้ขอมอบการบ้านมีการบ้านหนึ่งหน้า เราไปดูกันว่าการบ้านคือข้อไหนหน้าไหน การบ้านหน้านี้เอง สักครู่หนึ่ง อ่ะการบ้านคือหน้านี้ หน้าห้าสิบสี่ หน้าห้าสิบสี่ก็ให้เราเนี่ยไปเติมคำควบกล้ำแท้มาให้ให้เรียบร้อย มีบ้านแต่ละหลังบ้านบ้านหลังลอลิง บ้านหลังรอเรือ บ้านหลังวอแหวน จะมีคำควบกล้ำทั้งหมดเป็นคำควบกล้ำแท้ ให้เราไปเติมมาให้คุณครูหน่อย เช่นเรามาดูบ้านหลังลอลิงคำแรกคล่องจุดๆคล่องอ่ะเฉลยเลยแล้วกันคำแรกก็คือคล่องแคล่ว ให้เราไปเติมคำให้มันได้สมได้ใจความที่สมบูรณ์แบบคำที่มันสมบูรณ์นะคะ หน้าห้าสิบสี่เป็นการบ้านนะคะ เข้าใจไหมคะ การบ้านหนึ่งหน้าหน้าห้าสิบสี่แล้วเด็กๆถ่ายรูปหน้าไหนส่งคุณครู ถ่ายรูปหน้าห้าสิบสามที่เราระบายสีส่งคุณครู โอเคนะ เข้าใจไหมคะ โอเค เมื่อหมดคาบแล้ว ใครไม่ทัน คุณครูจะส่งคลิปย้อนหลังให้พวกเรานะคะลูก อ่ะ